ติดตามสถานการณ์น้ำกันต่อเนื่องเลยแล้วกันนะคะคือที่กรุงเก่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าโอ้โหน้ำท่วมเป็นรอบที่สองแล้วนะคะพี่น้องประชาชนค่ะต้องขนของกันจ้าละวันเลยชาวบ้านที่เขาอยู่เป็นชุมชนริมแม่น้ำเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันเอ่อล้นเข้ามาแบบนี้นี่วงวัดไปหมดเลยค่ะ โรงเรียนด้วยนะคะโอ้โหดูต้องเร่งขนของกันแล้วล่ะค่ะนี่รอบสองแล้วนะคะน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านจังหวัดเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะทำให้แม่น้ำน้อยค่ะที่รับน้ำมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานี่ล้นตลิ่งแล้วล่ะค่ะเออเข้าท่วมชุมชนวัดโรงเรียนสถานที่ราชการด้วยแล้วอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวัดตะกูเมื่อกี้คุณเห็นแล้วนะ
อืม
นี่ค่ะที่เราให้ดูกันเนี่ยน้ำท่วมสูงสูงกว่าครั้งแรกนะไอ้ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาก็ว่าสูงแล้วแต่ครั้งนี้มากขึ้นอีกเท่าตัวเลยประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรได้ ถนนด้านนอกเนี่ยท่วมแล้วนะคะรถจอดไม่ได้แล้วอ่ะดูสิเดือดร้อนกันนะคะพี่น้องประชาชนก็ต้องขนย้ายกันพวกแบบมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ออกไปไหนกันมาเนี่ย
เอาออกมาก่อนเลยนี่ชาวบ้านเดินฝ่าน้ำไปไปทำงานไปทำธุระไปหาหมออย่างเงี้ยค่ะคือชาวบ้านบอกเลยถ้ามาสูงกว่านี้อีกนิดนึงต้องใช้เรือแล้วล่ะ ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะคะเป็นพื้นที่ที่โรงเรียนวัดตะกู
ครับ ใช่ฮะโรงเรียนวัดตะกูลระดับน้ำสูงกว่าเมื่อตอนท่วมรอบแรกนะครับสูงขึ้นมาอีกกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรครับ คุณครูเจ้าหน้าที่ต้องเร่งมาเก็บของขนย้ายเพิ่มเติม ของบางส่วนต้องยกให้มันสูงขึ้นกว่าเก่าครับ
อืม
เพราะกลัวว่ามวลน้ำรอบสองจะมามากกว่าเดิมพอรอบนี้มาเร็วมากสองวันเนี่ยเข้าถึงพื้นด้านในโรงเรียนแล้วนะฮะโรงเรียนแห่งนี้เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก็ถูกน้ำท่วมมาแล้วนะครับมีนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงป หก สามสิบแปด คน ตอนนั้นสั่งปิดโรงเรียนไปชั่วคราวก่อนคุณครูต้องนำแบบฝึกหัดแล้วก็การเรียนการสอนไปทำที่บ้าน พอน้ำลดเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมาเขาก็ไปล้างทำความสะอาดกันนะครับอย่างภาพที่เห็นนะฮะ
เนี่ยช่วยกันนะคะ
เออล้างไปแล้วครั้งหนึ่งและเพิ่งเปิดโรงเรียนได้แค่อาทิตย์เดียว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วต้องปิดอีกรอบหนึ่งเพราะท่วมซ้ำเป็นครั้งที่สองและท่วมหนักกว่าเดิม ฟังเสียงคุณครูครับ
วันนี้ค่ะน้ำที่ขึ้นสูงปกติเมื่อวานนี้ก็ยังอยู่ในระดับอ่า
เมื่อวานพื้นแห้งไหม
พื้นไม่ค่ะเมื่อวานนี้น้ำก็เข้ามาแล้วค่ะน่าจะสูงจากระดับพื้นประมาณสักห้าถึงสิบเซนได้แต่วันนี้ก็คือขึ้นมาแบบเยอะ
อ๋อสามสิบสี่สิบเซนเลยนะขึ้นแบบปึ๊บไปเลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เห็นแล้วมีการขนย้ายเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเตรียมการ
ค่ะตอนแรกก็คือแบบมีการเตรียมขนย้ายขึ้นไปเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าพอดีว่าเห็นระดับน้ำมันสูงขึ้นก็เป็นห่วงความปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลับมายกค่ะ
อันนี้กับปีที่แล้วไหนสูงกว่ากันครับ
ปีนี้ค่ะ
ปีนี้สูงกว่า
ค่ะ
แล้วปีนี้ท่วมกี่รอบแล้ว
อันนี้รอบที่สองค่ะ
เหนื่อยแทนเลยจริงๆอ่ะ
จริงเพิ่งเพิ่งทำความสะอาดไปได้อาทิตย์เดียวอ่ะ
ใช่ บางคนบอกเปลืองแรงเลยทำทำไมอะไรอย่างเงี้ย
มาอีกแล้ว โอ้
ให้กำลังใจนะคะและนี่เป็นบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ดูกันในวัดตะกูค่ะบริเวณอุโบสถของวัดเนี่ยนะคะน้ำท่วมอ่ะชาวบ้านกลัวเลยบอกถ้าเกิดระบายน้ำเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ กลัวว่าน้ำจะเข้าไปในโบสถ์อะ
อืม
ถ้าเข้าไปตรงนั้นก็เรื่องใหญ่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ช่วยกันคนละแรงสองแรงค่ะ ช่วยพระคุณเจ้าก่อนขนของออกจากโบสถ์เอาไปไว้ที่ศาลา แล้วก็เอาโต๊ะเสริมไปนั่งร้านไว้ในโบสถ์ด้วย คือชาวบ้านบอกที่นี่ก็ยังมีพิธีทางสงฆ์อย่างต่อเนื่องนะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูเข้าพรรษา
ครับ อ๋อ
ก็ท่ามกลางสายน้ำเลยอะทำพิธีกัน
ต้องใช้ชีวิตไปอย่างนี้ไปก่อนนะนะช่วงนี้ลำบากหลายพื้นที่จริงๆ
ค่ะ